Birthday to you. Happy birthday to you.
ตบมือด้วย ตบมือดิ
Happy birthday, Happy birthday,
เอาร้องแบบ happy ดิ ต้องร้องด้วย
Happy birthday to you.
เป่าเป่าโอเค
ขอให้น้องตังเรียนเก่งๆนะคะ
เออเรียนเก่งแข็งแรงเธอว่าแข็งแรงเลย
ร่างกายแข็งแรงค่ะ ต่อไปตาน้องเต็มเกิดพร้อมกัน
เอาออกก่อนเอานั้นออกก่อน
เดี๋ยวต่อไปตาน้องติมนะครับ วันเกิดพร้อมกันนะครับสองคน
เอาแล้วว่างานนี้
<laughs>
เป่าแล้ว
ครบหรือยังคะ
ครบยังเอาจุดเทียนจุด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 
เดี๋ยวขอตัวจุดก่อน
Happy birthday ดิ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่า เอาออกพี่ติ๊บเลือกเลือกเลือก
<laughs> ขอให้พี่ติมร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะ
เออ เอาเป่า
เราไปตัดเค้กกินได้
เอาไม่เป็นไรไม่ร้อนแล้วเอาดึงดอก